I have these lucid dreams where I can.
สวัสดีครับช่องพอร์ช ซ่าส์นะครับ วันนี้จะพามาแก้ปัญหานะครับ ที่ ไฟหน้าจอเรือนไมล์นะครับ จะมีลูกกุญแจขึ้นมากระพริบอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่เป็นสัญญาณเตือนนะครับ ว่าถ่านรีโมทของท่านนะครับ ตอนนี้อ่อนนะครับ เวลาเรา เปิดสวิตช์กุญแจขึ้นมานะครับสวิตช์ on มันจะมีไฟกระพริบเตือนอย่างนี้นะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้นะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์ขึ้นมาลูกกุญแจกระพริบนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่เป็นสัญญาณเตือนนะครับ เป็นการเตือนว่าตอนนี้ถ่านรีโมทของท่านนะครับ มันอ่อนนะครับ สำหรับใครที่ใช้ Mitsubishi Triton หรือ Pajero นะครับ ที่เป็นรูปแบบกุญแจแบบนี้นะครับ กุญแจ COS นะครับ ยังไงก็ต้องเจอปัญหาเหมือนผมนะครับ ทุกท่านนะครับ ประมาณนี้ ก็จะเตือนสักพักแล้วก็หายไปนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือถ่านตอนนี้ก็คือรีโมทตัวนี้นะครับถ่านมันอ่อนนะครับ วิธีแก้ไขก็ เปลี่ยนถ่านรีโมทใหม่ง่ายๆนะครับ number ถ่านที่ใช้นะครับ ตัวนี้เลยครับ CR 3 CR 2032นะครับ ทั้งแผงนี้ผมก็ซื้อมาในราคา45 บาทนะครับ ถือว่าถูกมากครับ ซื้อมา45 บาท รวมส่งค่าส่ง20 กว่าบาทนะครับ ตก เบ็ดเสร็จแล้วตกก้อนละ10 กว่าบาทนะครับ ใช้เวลาส่งของนะครับ หลังจากสั่งก็2 ถึง 3 วันนะครับ ก็ไม่ได้ช้ามากครับไวอยู่นะครับ ถ้าใครรีบร้อนนะครับ อยากจะใช้งานเลยนะครับ ในเซเว่นมีขายนะครับ ก้อนหนึ่งก็ประมาณก้อนละ45 บาทนะครับ ตัวนี้45 บาทเหมือนกันนะครับ ได้ทั้งแผงครับ ใช้ยัน10 ปีนะครับ ตัวนี้ ถือว่าคุ้มมากนะครับ ถูกมากนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อใช้งานนะครับ ตัวเดียวกับของผมนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวให้ลิงก์ร้านไปนะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับร้านนะครับ เป็นแค่ผู้ใช้งานซื้อมาใช้งานเหมือนกันนะ เห็นว่าถูกและคุ้มมากครับ ตกก้อนละ10 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนนะครับ วิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่รีโมทรถยนต์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไขควงแบนนะครับ สังเกตนะครับ ตรงที่รีโมท นี่ครับ มันจะมีที่ให้งัด ใช้ไขควงแบนนะครับแหย่เข้าไปตรงๆแล้วบิดนะครับ อย่างนั้นนะครับ บิดเฉยๆก็จะออกมาแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปเปลี่ยนกุญแจเลยครับโอเคครับ วิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทนะครับ ให้นำกุญแจสำรองออกไปก่อนนะครับ แบบนี้ ใช้ไขควงแบนนะครับแหย่เข้าไปรูตรงนี้นะครับ แหย่เข้าไปตรงนี้ครับ บิดนะครับ อย่างงัดนะครับ ใช้วิธีบิดเอา นี่ครับเสียงจะดังแก๊ก หลุดมาแล้วครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ เบอร์เดียวกันนะครับถ่าน3โวลต์นะครับ2032นะครับ ก็นำถ่านก้อนเดิมออกนะครับ ใส่ลูกใหม่เข้าไป วิธีการเอาถ่านออกนะครับ ให้หาไขควงแบนนะครับ หรืออะไรก็ได้เล็กๆนะครับ มันมีจุดให้งัดนะครับ ตรงนี้นะครับ แหย่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็งัดขึ้นอย่างนี้ครับ นี่ครับหลุดแล้วครับ ดูสภาพถ่านก็ เริ่มเสียเริ่มมีคราบนะครับ ก็เปลี่ยนนะเป็นถ่าน3โวลต์แล้ว นำของใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ที่เราซื้อมา ถ้าซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนดอกสำรองด้วยครับ เวลาหมดมันก็จะหมดพร้อมกันนะครับ ถึงเราไม่ได้ใช้งานแบตสำรองนะครับ แบตเตอรี่ถูกใช้งานตลอดเวลานะครับ มันรีโมทก็จะค้นหารถตลอดนะครับ แบตเตอรี่ก็จะหมดพร้อมกันครับ อายุการใช้งาน บางคนอาจจะสงสัยนะครับ ไม่ได้ใช้งานทำไมถ่านหมดนะครับ หมดพร้อมกันนะครับ อายุการใช้งานถ่านมันมีอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็นำแบตเตอรี่ลูกใหม่เข้าไปนะครับ ก็ นะครับ เวลาใส่ก็เหมือนเดิมครับ ดันเข้าไปครับ มันมีเขี้ยวล็อกตรงนี้สองข้างนะครับ ครับ ค่อยๆใส่นะครับ ระวังมันหัก ให้ยัดเข้าไปก่อนนะครับ เวลาใส่ นี่มีเขี้ยวล็อกยัดเข้าไปก่อนแล้วก็บีบลงนะครับ แค่นี้เสร็จนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบ ฝาขึ้นเหมือนเดิมนะครับซีลกันน้ำระวังอย่าให้หายนะครับ เล็งให้ตรงนะครับ ตรงแล้วก็บีบเลยครับ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อย นี่ครับถือว่า เปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยครับมาดู ขั้นตอนต่อไป หลังจากที่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยครับมาเช็คดูนะครับว่าตอนนี้ สัญลักษณ์ลูกกุญแจนะครับจะโชว์หรือเปล่านะครับจะกดสวิตช์ on นะครับ หายไปแล้วนะครับไม่โชว์แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ สัญลักษณ์กุญแจก็จะหายไปเรียบร้อยนะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับ นี่ครับปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ นี่ครับหายเรียบร้อยครับก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อท่านผู้ใช้งานไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ